ในแถวหมด สวมหมวก
ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน เป็นที่น่าและพัฒนาศาสนสถานบริเวณวัดหัว รวมทั้งน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตปิยมหาราช และวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช
หนึ่ง มือลง ครับก็ช่วงที่การอบต.คอควายได้ประสานไว้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่ขับรถนะครับท่านสามารถขยับรถออกได้เลยครับจังหวัด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด อย่างนี้โดยเฉพาะนะครับทั้ง 11 ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับซึ่งเวลา ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาจะเห็นชัด จิตอาสานะครับ สามารถทำได้ทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะที่สาธารณะต่างๆนะครับเราอยากให้ชุมชนหมู่บ้านนะครับได้ครับ และอีกหนึ่งจุดที่ผมฝากไว้คือแหล่งน้ำครับไม่ว่าจะเป็นคลองต่างๆนะครับก็นะครับ ต้นน้ำ
เรียบร้อยเลยค่ะเรียบร้อยค่ะ คนอื่นจะได้เคยทำบุญด้วย เชิญค่ะ
แต่ต้นนี้ใหญ่แล้วเนี่ยนะ
ใหญ่ใหญ่ทุกต้นเลย
เฮ้ย อ้าวนายกไป นายกไปอ่านประหลัด เข้ามาว่า
เอาน้ำมาน้ำมา
เราจะได้ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่วัดและประชาชนทั่วไป